อ้าวมีหมารับของให้เหรอ
ไปไปไป รับแล้วก็ปล่อย รับแล้วก็ปล่อย รับแล้วก็ปล่อย
<laughs>
รับแล้วก็ปล่อย
น้องรับมาเองกับมือเลยนะเนี่ย ผมไปเอามากับมือพี่เขาเลย ทำไมพ่อเอาไปมา เอามานี่
โอ้ย
ของลุงทอมลูกของลุงทอม
ตามเนาะ เดี๋ยว รับจากกับปล่อยอ่ะ รับอยู่กับปล่อยอ่ะ ปล่อยอ่ะ
ก็นึกว่าสิเป็นของหมาครับ บ่แม่นบ่
ไม่มีใครส่งอะไรมาให้หนูเลยลูก น่าสงสารจริงๆเลย
คือบ่มีผู้ใดส่งอีหยังมาให้วะ
น่าสงสารจริงๆเลยมาตรงนี้
บ่แม่นของ บ่แม่นของต้นข้าวบ่นี่ ฮะ
ยืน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  ยืนนะยืน ยืนยืนยืนขึ้น ยืนไม่ใช่นั่งขอมือหน่อย
เอาไป เอาไปแหม
ไป
ชี้เอาของไหม
เดี๋ยวไปเอาขนมให้ไปมาแล้ว
อืมอุตส่าห์ไปรับของให้เก็บปลายทางได้นี่ เก็บปลายทางได้นี่นะ
นะ มาแล้ว
อืมเครียด
เออน่าสงสารเนาะไม่มีใครส่งอะไรมาให้เลยเนาะ
อืม
ไปเดี๋ยว เดี๋ยวพ่อสั่งของให้ ไป นะ ของลุงทอม ไม่เอาไม่ไม่โดดขึ้นโต๊ะ ไม่โดดขึ้นเลย ไม่ใช่ ไม่ใช่ของตัวเอง ของคนอื่น ของคนอื่นเขาอันนี้ของหมาอยู่ตรงนี้ อะไรลูก ใครส่งอะไรมาให้ต้นข้าวเนี่ย งับได้ละมุนมาก อร่อยไหม
แซ่บหลายอยู่ครับ
นั่งลง นั่งลงน้องนั่งลงก่อนนั่งลงแล้ว นะนั่งลงนั่งลง นั่งลง ตาฟินมาก ฟิน อ่ามันเปรี้ยวเลยไงตามันฟินฟินอย่างนั้น
มันแซ่บมันแซ่บ
เขามือหน่อยดิเขามือหน่อยนะเนี่ยขนมเขามือหน่อย
แค่นี้
มือมือมือ เอาเอา
ห่างเนี่ย
งับเบาๆ อร่อยเลย มาให้อีกชิ้นนะ ชิ้นนี้ครับ เบาๆนะเบาๆนะเบาๆเออเบามาก ละมุนมากเป็นหมาที่ละมุนมากอ่ะ เยี่ยมมากครับเก่งมากครับ